การลบกรรมในอดีตด้วยกฎแห่งปัญญาสากล ประสบการณ์ที่เจ็บปวดบางอย่าง เช่น ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีซ้ำซาก เข้ามาในชีวิตของคุณอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ ในชีวิตนี้มีอะไรที่คุณทำลงไปแล้วเสียใจ เพราะมันอาจทำร้ายคนอื่น หากคุณตอบว่าใช่ สำหรับคำถามเหล่านี้ ในที่สุดคุณก็จะสามารถตัดสัมพันธ์กับความสัมพันธ์ทางกรรมในอดีตทั้งหมดได้ พระอริยะเจ้าใจท่านไม่เขว มีพระอริยะท่านใดไหม บอกว่า เออ เราเป็นพระโสดาบันละ สกิทาคามีละ พอละ เลิกปฏิบัติ เลิกฝึก ไปขายของดีกว่า มีแต่ท่านจะมุ่งรื้อถอนขยะจิต เพื่อไปพระนิพพาน มีแต่เรานี่เองที่ปฏิบัติจิต ปฏิบัติธรรม เดี๋ยวก็เรื่องงาน เดี๋ยวก็เรื่องเงิน เดี๋ยวก็นู่น เดี๋ยวก็เรื่องนี้ อย่าว่าแต่เป็นอริยะเจ้าเลย มหาปัญญาของตนยังหาได้ไม่ละเอียดเลย เพราะฉะนั้นใจอย่าเขว ว่ากันเรื่องพระอริยะเจ้า หรือคนที่มีความเป็นอัจฉริยะทางจิต อันที่จริง พวกเราทุกคนมีความเป็นอริยะทางจิตกันอยู่ แต่ด้วยไม่มีความเพียร ไม่มีความพยายาม ไม่มีความตั้งใจ และใจเขวง่าย จึงทำให้วิญญาณเขว จึงพากันไปไม่ถึงฝั่งฝันสักที ดังนั้นคำว่าอริยะเจ้าหลายต่อหลายคนคาดหวังว่า อยากจะเป็น อยากจะสำเร็จ และอยากจะได้ ว่าฝั่งของอริยะเจ้านั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะ จะได้ทำตัวให้ถูก สำหรับคำว่าเป็นอริยะเจ้า อริยะเจ้าไม่มีอะไรเลย นอกจากการมีปัญญาประหัตประหารกิเลสที่สูงขึ้น และตำแหน่งเหล่านี้แกล้งเป็นไม่ได้ เพราะวัดกันที่สติและภูมิปัญญา ไม่มีใครพยากรณ์ได้ นอกจากกฎของจักรวาล กฎธรรมชาติ หรือพระพุทธเจ้าเพียงท่านเดียว จิตวิญญาณคือแก่นกลาง คือจุดเริ่มต้น และเป็นทั้งหมดของความงดงามแห่งความเป็นมนุษย์ หากเราสามารถทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งคุณค่าในชีวิต อันดำรงอยู่ในแต่ละคนและทุกๆคนนั้นงอกงาม ความเป็นจิตวิญญาณก็จะถูกพัฒนาขึ้นมาในชีวิตของเรา นั่นหมายถึงการวางรากฐานอันมั่นคงของชีวิตที่มีคุณค่า มีความสุข และให้ประโยชน์กับทั้งตนเองและผู้อื่น การศึกษาเรื่องราวทางจิตวิญญาณจึงเป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การใช้เวลา การให้ความสำคัญ และทำการทดลองในชีวิตของเรา ครูสอนจิตวิญญาณท่านสำคัญ การเดินทางทางจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องง่าย เราต้องให้เยอะออกไป แต่อาจไม่ได้อะไรกลับมาอย่างที่ต้องการ คำถามทั้งหลายที่มีอาจจะไม่ได้รับคำตอบทีละคำตอบ แต่กลับได้รับอย่างอื่นมาแทน คำถามอาจค่อยๆสลายตัวไป กลายเป็นประโยคธรรมดาที่มีเนื้อหาในตัวเอง ตลอดการเดินทางสายนี้ดูเหมือนจะเป็นเช่นนี้ คือการสลายคำถามให้กลายเป็นประโยคที่มีจุดจบ หรือมีเครื่องหมายตกใจ เพราะประหลาดใจมากกว่าการที่มีคำถามมากมายที่รอให้มีคำตอบ เรื่องพญานาคชื่อภูริทัตตะ ครั้งพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญานาคราชชื่อภูริทัตตะ พระโพธิสัตว์พญานาคภูริทัตตะนั้นได้อธิษฐานเอาอุโบสถศีล แล้วขึ้นไปนอนอยู่บนยอดจอมปลวก ครั้งนั้นพวกพราหมณ์หมองูได้เอาโอสถมีพิษเหมือนกับไฟบรรลัยกัลป์ปราดใส่ทั่วทั้งตัว กระทืบด้วยเท้าทำให้อ่อนกำลัง แล้วจับยัดใส่ข้องเล็กๆ นำไปเล่นกลให้คนดูจนทั่วชมพูทวีป พระโพธิสัตว์พญานาคภูริทัตตะก็มิได้แสดงอาการ แม้เพียงนึกขัดเคืองในใจ ในพราหมณ์นั้นแต่ประการใด ข้อนี้สมด้วยความบาลีในคัมภีร์จริยาปิฎกว่า เมื่อหมอดูชื่ออาลัมพนะ จับเรายัดใส่ข้อข้องเล็กๆก็ดี ย่ำเหยียบเราด้วยส้นเท้า เพื่อให้อ่อนกำลังลงก็ดี เรามิได้โกรธเคืองในหมองู อาลัมพนะนั้นเลย ทั้งนี้เพราะเรากลัวศีลของเราจะขาดกระท่อนกระแท่นไป เรื่องพญานาคชื่อจำเปยะ ครั้งพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญานาคราชชื่อจำเปยะ แม้พระโพธิสัตว์พญานาคจำเปยะนั้นจะได้ถูกหมองูทรมานเบียดเบียนอยู่ด้วยประการต่างๆ ก็มิได้แสดงอาการแม้เพียงนึกขัดเคืองในใจ ข้อนี้สมด้วยความบาลีในคัมภีร์จริยาปิฎกว่า แม้ในชาติเป็นจำเปยะนาคราชนั้น เราก็ได้ประพฤติธรรมจำอุโบสถศีล หมองูได้จับเราเอาไปเล่นกลอยู่ที่ประตูพระราชวัง เขาประสงค์จะให้เราแสดงเป็นสีอะไร คือเป็นสีเขียว สีเหลือง สีขาว หรือสีแสด แก่เรา ก็คล้อยให้เป็นไปตามใจประสงค์ของเขา เรามีความตั้งใจอยู่ว่า ขอให้หมองูนี้ได้ลาภมากๆเถิด และด้วยอานุภาพของเรา เราสามารถที่จะบันดาลที่ดอนให้กลายเป็นน้ำก็ได้ แม้บันดาลน้ำให้กลายเป็นที่ดอนก็ได้ ถ้าเราจะพึงโกรธเคืองเจ้าหมองูนั้น เราก็สามารถที่จะทำให้เขากลายเป็นเถ้าถ่านชั่วครู่เท่านั้น แต่ถ้าเราตกอยู่ใต้อำนาจอกุศลจิตเท่านั้น เราก็จักเสื่อมจากศีล เมื่อเสื่อมจากศีลแล้ว ความปรารถนาขั้นสุดยอด คือความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าของเรา ก็จะไม่สำเร็จสมประสงค์ แล้วเราก็มาต่อกันเรื่องครูบาบุญชุ่มออกจากถ้ำนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณ ก็แสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพชนนะคะ ด้วยความเคารพจากครูปุ๊ยนะคะ อจินไตยสิ่งที่ไม่ควรคิด โปรดแยกการทำงานของกายและจิต ก่อนการรับชมรับฟังจะได้มองเห็นสภาพการบรรยาย ก่อนแสดงความเห็นขอความกรุณาสูดลมหายใจก่อนที่จะฟัง ฟังแบบบัณฑิตและสุภาพชน ค่อยๆฟัง อจินไตยแปลว่าสิ่งที่ไม่ควรคิด อจินไตยมาจากคำว่าอะบวกจินไตย พึงคิดพิจารณา แปลว่าไม่พึงคิดหรือจำแนกตรรกะลงไปได้ หมายถึง สิ่งที่ไม่อาจเข้าใจได้ด้วยตรรกะสามัญของปุถุชน มีสี่อย่าง ได้แก่ พุทธวิสัย วิสัยแห่งความมหัศจรรย์ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ฌานวิสัย วิสัยแห่งอิทธิฤทธิ์ของผู้มีฌานทั้งมนุษย์และเทวดา กรรมวิสัย วิสัยของกฎแห่งกรรมและวิบากกรรม คือการให้ผลของกรรมที่สามารถติดตามไปได้ทุกชาติ โลกวิสัย วิสัยแห่งโลก คือการมีอยู่ของสวรรค์ นรก และสังสารวัฏ ในทางพระพุทธศาสนาไม่แนะนำให้คิดเรื่องอจินไตย เพราะวิสัยปุถุชนไม่อาจเข้าใจได้โดยถูกต้องถ่องแท้ ทั้งเพราะความเข้าใจไม่ได้ในฐานะที่เป็นของลึกซึ้ง เป็นเรื่องของจิต หรือเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหาคำตอบที่สิ้นสุดได้ ถ้าคิดมากจริงจังในการหาคำตอบเหล่านั้นจากการคิดเดาเอาด้วยตรรกะเอง จึงอาจกลายเป็นคนบ้าได้ อจินไตยในเรื่องทางจิตจึงเป็นเรื่องที่รู้ได้ด้วยการบรรลุธรรมชั้นสูงเท่านั้น เพื่อนๆท่านใดอยากฟังความคิดเห็นของครูปุ๊ยในเรื่องของครูบาชุ่มออกจากถ้ำเข้าฟังได้ที่เพจของครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล นะคะ ครูปุ๊ยก็ได้มีการฝากไว้ในการโพสต์ด้วยข้อความแล้วนะคะ ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นแล้วก็ขอให้ใช้ข้อความแบบสุภาพชนด้วยนะคะ ทั้งนี้ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้ค่ะ